สวัสดีผู้ประกอบการทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร Smart Content นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด ในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ ซึ่งเราจัดเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันอ้อยอิ่งพัชราพรจันทร์ทรงสว่าง รับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดหลักสูตรนะคะ ก็เป็นการอบรมอย่างเข้มข้นทั้งหมด สิบสอง วันด้วยกันค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านเอกฉัตรศรีตะวรรัตน์เรียนเชิญท่านค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ท่านเอกฉัตรศรีตะวรรัตน์ค่ะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ Smart Content สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หญิงก็เชื่อมั่นนะคะว่าผู้ประกอบการทุกท่านที่ตั้งใจเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ ท่านก็พร้อมในระดับหนึ่งแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามาหาความรู้เพิ่มเติม เพิ่มทักษะนะคะ ทั้งในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์เอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการเจรจากับคู่ค้าที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งหลักสูตรนี้ล่ะค่ะ จะสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับท่าน แล้วก็สามารถที่จะส่งออกในยุควิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ เราจะมารับฟังการเสวนานะคะใน